ผมก็ได้ท้าต่อผมก็ได้ challenge หรือว่าท้าทายท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับท่านศศิประภา ทีนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเป็นสักขีพยานพาณิภัคนะฮะมาเป็นสักขีพยานเพราะท่านจะรับคำท้าผมกลับมา
เอาตรงไหนเนี่ย ครับ เร็ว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 
คุณพิมลโทรถึงผม ตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดพอดี บอกขอท้าว่าจะกล้า รับไอ้ Ice Bucket
Ice Bucket
Ice Bucket ได้ challenge ไหม ผมก็เอ๊ะ เห็นหลายท่านได้ผ่านมาแล้วนะครับ ก็บอกเอาเอาก็เอา ก็เลยตกลงกันเช้าวันจันทร์เลย ก็หนาวมากนะเวลา เนี่ยข้างในหนาวหมดแล้ว การท้าของผมก็จะรอ จนกว่าจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ใครก็ตามที่ท่านมาเป็นรัฐมนตรีหลังจาก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นรัฐมนตรีและรับหน้าที่แล้ว ผมก็จะท้าท่านบริจาคให้กับ ALS นะครับ อย่างคุณพเยาคุณธรัตน์ซึ่งเคยเป็นโรคนี้มาแล้ว เอางบประมาณมอบให้กับองค์กรที่จะแก้ปัญหาในเรื่อง ไอ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นนะครับ ต่อไปฮะ